น่ะโคมแห้งกว่านี้
อุ้ยเสียงเขียดจีน่าฮ้องอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย
แมงจีนาย
บ่เขียดจีน่าอยู่จ้ะเขียดจีน่า
นายยามเช้าคือกัน
โอ้จักป่าคือหยัง
บรรยากาศ บรรยากาศดี
บ่สิเซอร์ไพรส์อั่นพี่น้อง
ดียามเช้า
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮากันลง
ใช่ของเจ้า
<laughs> บ่เห็นกันเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยก็เลยจับจอบมาเที่ยงเพิ่นเพิ่นออกมาอยู่หน้ากับอัน
สบายดีพี่น้อง
กับอันพ่อเฒ่าแล้วพี่น้องย้านผีหลอกเพิ่นก็เลยมาอยู่นำ
เบิดครอบครัว สำบายดี พี่น้องเอ้ย
ฮุบครัวพี่น้องเอ้ยฮุบครัวออกมา
ลงมาเล่นเป็นหมู่
อยู่ไร่อยู่นานี่แหละบรรยากาศดี
นอน เกี่ยว
ก็เลยลงมาเล่นนำ
เขากะ เขาก็เริ่มก้มแล้ว
ยามกลางเว็นก็เลียวเบิ่ง
โอ้ยของเฮาอีคลิปกูบื้อก็ได้เกี่ยว
ก็มี FC หลายๆคนว่าภายนอนเฮือน ลูกชาย
อืมเธอก็อยู่ช่องสาวเธอ
อยู่กับลูกสาวแต่ว่าลูกสาวขึ้นไปเล่นน้ำบักไก่ทองตอนนี้
อืม คือสิบ่มาเลยแม่นบ่
จังว่าย่านบ่มาดอก
นอนพุ่น
ฟังเบิ่งมันมือมันก็ไป
อืม
มันมือมันก็มา
อืม
เงียบสงบดีเนาะ
เงียบสงบ
สงบโพด
แต่ว่านอนน่ะย้านบ่ย้าน
อืม
แต่มันเป็นที่ตัวเองเถียงตัวเองมันจำเป็นนอน
ก็บ่ได้ย้านนะ
อืม
ย้านหยังย้านคน
ตัวบ่ย้านผี
ที่จริงเขาก็บ่กล้าเข้ามาดอกแต่เราก็คิดย้านเอง
บ่เธอ ตัวย้านผีติ
ผีบ่บ่ย้านเลย แต่ว่าอยากเห็นบ่บ่อยากเห็น แต่ว่าเฮ็ดให้เห็นก็สิเบิ่งอยู่
โอ้ยเบิ่งบ่ได้ดอก
ก็สิฮ้องแบบขึ้นน่ะนะเฮ้ยอ้าพ่อเบิ่งอะหักหักบ่ปบบ่เบิ่งก็ได้ซอยแน่ เพิ่นเพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาขอส่วนบุญดอกคันเพิ่นเฮ็ดให้เห็นน่ะ
มาพื้นเนาะ
สุดก่อนน่ะมาลงมา
มึงดูลูกสาวกูน่ะนอนน่ะ
สุดก่อนลงมาลิ้น
ไก่บ่ค่ะ
เออถ้าลงมา
แมว
ประมาณประมาณนั้น
สองตัวน่ะอยู่หน้าห้องน้ำนี่ตัวหนึ่งอยู่โซลาร์เซลล์นี่มึงดูผู้ไปเข้าห้องน้ำเฮ้ยแมวจ้ะ
โพดโพ
บ่มันมีขี้เกียจ
อืมเฮาละย้านเด้อก็อยู่จั่งซี้มันใกล้
บ่ถ้าฉันติดโซลาร์เซลล์ทั่วก็สิโอเคเด้อเฮ้ย
มันมันมันใกล้ผีประสาโพดเฒ่า
เออใกล้กะถ้าฉันติดโซลาร์เซลล์ให้มันหุ่งก็โอเค
สมมุติว่าเออเออแม่น สมมุติว่าเขาเผาผีใหม่ๆนี่ป๊าดโถบ่เป็นอันเป็นสุขเลยเดะนี่
บ่เชื่อ
เฮาย้าน
เขาพีแบบมันมันมันเคยแล้วเฮ้ยเราอยู่แต่น้อยจนเฒ่า
เฮา
ซื่อ
หั้นเด้
เฮานี่ย้านเด้อเฮาน่ะ
เราดูแต่น้อยจนเฒ่าแล้วมันแบบมันมันชินหั้นเด้
ช่วงอัน อันหัก เออเว้าแล้วก็เลาก็บ่ได้เฮ็ดให้ย้านช่วงนั้นหักช่วงอันก็อย่าดอกเว้าเว้าความจริงว่า อันช่วงปู่เสียน่ะปู่รองหั้นเด้ปู่รองน่ะโอ้อยู่ในเรือนน่ะจนจนสิมีบ่อนอยู่เฮาย้านเด้มันย้านกลายทาง
โอ้
แบบเออเรือนมันใกล้ทางย้านผู้เดียวเรานี่แหละ
โอ้ อืม
เป็นคนขี้ย้านแหน่ย้านแหละ
ย้านนะแต่กี้น่ะย้านอยู่เลยสุย
มาแก่โตมาแล้วไคแหน่บ่
แต่ยังน้อยว่างั้นซะ ซ้ำซุมโตนี่บ่จัก
เฮือนหลังเทิงน่ะอีแม่ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเฮาจนบ่กล้าขึ้นได้พ่อเฒ่า
อืม
ส่องขึ้นไปแล้วย้านเฮือนเจ้าของแล่นลงมาคือตาสวด
อ้าว
ออกไปเหี่ยวในซ่านว่าเว้าความคิดเห็นละอายเจ้าของจนบ่ลงแต่เฮือนย้าน
สิคือสิคือซาวซุยบ่
แล่นจนทึมๆ
ย้านน่ะไขประตูออกมาน่ะเห็นเขาเยื้องโคมน่ะแล่นรีบเขา
อือ
แต่อย่างน้อยนะย้านย้านอีหลียอมรับ
ยังน้อย
อีร้อยมันก็สิย้าน
อืมย้านอันนั้นแหละ
แต่มันแบบพ่อแม่บ่ให้ย้านมันก็อดเอา
เฮือนเพื่อนใกล้ทางเนาะขี้เกียจห้องอะเด้ไปพังนั่นน่ะมันเพราะว่าคันคันมันห้องจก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 น่ะว่าผีถามมันตอบว่าบ่จักบ่จักหัวผีมาได้นี่แล่นเลยเออตาเสียกใต้ดูจะมีบ่อนสิอยู่เว้ยโป๊บอยู่อะไรจะขี้เกียจห้องจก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 นะเพิ่นน่ะเขามาถามว่ามีคนอยู่เฮือนอยู่บ่คันขี้เกียจมันห้องนั่นน่ะแท้จักมันห้องหยังดอกเพิ่นมาย่างมาถามว่ามีไผอยู่เฮือนอยู่บ่
โอ้ยนะเฮ้ยอยากกินหมูกระทะเด้เฮ็ดได้สิได้กินบ่คันซื้อเลขก็บ่ถืออืมบ่ได้ซื้อเลขแม่นพี่น้องเอ้ยห่วยว่างานซื้อเอ้ยเนาะเบิดจักร้อยว่ะคิดว่าถือพี่น้องเอ้ยผลสุดท้ายถือแดก
ชื่อกันกับอะไรแล้ว
ช่างบ่ถือเลขเนาะใจเนาะสิไปกินหมูกระทะเนาะ
เลยไปกินซะอยู่ห้านเลย
อยากกินเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่วนเองไงเด้อไปสิไปนำ
พอมึงจะเปิดได้บ่
บ่ได้ไปกิน
<coughs> ถ้าจะกินข้าวแล้วพี่น้อง
เออหากว่าว่าพืชเนาะว่าว่าไปกินอยู่ห้านนี่ก็โอ้คักอยู่ได้เนาะ
กินข้าว
กินแบบบ่ต้องล้างถ้วยสำเหมาะสำหรับคนขี้คร้าน
อืม
โอ้ยถ้าดาวตะนอนเหมาะสำหรับคนที่ค่ะ
ถ้านอนนั่นนี่ได้เลย
ว่า
อืมอยู่ในมันร้อนกับมันแคบ
แล้วก็ไปเลยเคยกล่องตัวนี้โซลาร์เซลล์บังหนาตัวอยู่
อ้าวบังบ่เฮ้ย
เอ้ยเต็มเต็มเลย
อ้าวเพิ่นคือบ่เว้าซะอืม
หากว่าพืชอะไรให้นั่นเขาอันอัพลงนะห่านเขานะของกินเลยแบบ จุกๆเลยเด่น
ฝนบ่ตกฝนบ่ตกซะก่อน
ถามมันยามใดจะมันเร่งมาใหม่เด้อครับ
ถูกเลขซะก่อน ยังขาวสอบหนึ่งน้ำนองสละค่ะ เขายืมไปเขาปลูกเขาจะไปเอามาขายไปกิน
บ่
ว่าอยากอย่างนี้ได้สะอืม
ในเรือนก็ยังได้อยู่ประมาณฮอดบ่10ศอก
จอนมาใจอัน
น้องสลาสิเอามาคืนอยู่เพิ่นยืมเขาปลูกไป
นี่ได้นี่ยาใจส่วนอยู่ว่าอันเฮ้ยว่าซั่นบัดอันยายเงิงว่าอยากไปเยี่ยมลูกชายอยู่แก่งคันว่าซั่นขายข้าวเด้อจะเติมน้ำมันพาเราไปว่าซั่น <laughs> โอ้ย
บ่มีเงินน่ะเฮ็ดได้ใด
ขึ้นไปขึ้นไปขายข้าวเด้อว่าซั่นก็คือตะพัวอยู่เด้อบาดนี้เออขายก็ขายเอาจักสองสามสอบแก่งคันเหมือนมันสิใกล้เนาะ
เออน้ำ มันน้ำน้ำเธออ้าน้ำเย็นนี่
น้าถาว
หึ
ว่าแก่งคันมันมันสิใกล้ว่า200ลัก300ลัก
ปานนั้นบ่เฮ้ย
โอ้ยไปไปแต่ดึกอีกไปแต่บ่ทันแจ้งพุ่นไปฮอดพุ่นก็เก้าโมงเผื่อลบมาอีกเด้
อื ม เธอน่ะไปจะเถื่อเลย
เคยไปแต่หนึ่งตอนจ้างรถเขาจะไปเด้ไปตั้งแต่สี่โมงเฮ้ยสามโมง
ได้ถ่ายคลิปอยู่
ก็ถ่ายหั้นแหละแต่ช่วงนั้นบ่ทันเห็น
อืม
YouTube
โอ
ไปแต่พุ่นแต่ข้าวบ่ทันเห็น YouTube พุ่นแล้วก็แล้วเลยนะ
้ อืมๆเป็นจั่งใดหาบรรยากาศน่ะ
บรรยากาศบ่
ดีบ่
เพราะมันอยู่ในภู
โอ้ย
โอ
เฮ้ย
มันบ่แม่นอันนั้น้เดะมัน
มัน
เป็นเฮือนมายอมมายำ
มันเป็นเรือนมาหย่อมมาแยมหลังน้อยๆตะขอบตะแคบไปแล้วก็บัดนี้กำแพงเขาน่ะอ้อมตำรวจเขาอยู่ทางนอกและทางนอกพวกนักโทษพวกที่เขาอั่นโทษเบาน่ะเขาก็ออกมาเฮ็ดอันเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์เต็มอยู่นอกกำแพงน่ะ
แต่ว่าถ้าสิหนีออกมาแล้วบ่รอด เพราะว่ามันไกลจาก
โอ้ยบ่รอดดอกเฮ้ย
มันไกลจาก ตัวเมือง
ไกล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 บ่รอดบ่รอดพะแถวเรือนตะขอตะแคบมันมีแต่เรือนเมียตำรวจเบิด
อ๋อ
ตัวสิหนีไปไผซอย
บ่มีเงินประชาชน
บ่มีเรือนประชาชนเฮ้ยออกมาน่ะ
ถ้าสิหนีมาก็ลัดรถพะย้านบ่ออกหนีเฮ้ย
โอ้ยบ่รอดดอก
อืม
บ่รอดบ่รอด
มันไกลเกินบ่
อืมผัด
คืออยู่ไกลแท้
ต้นลงข้างนั้นก็เป็นหอมภูบ่เขาว่า
บ่มีเรือนมีซานเลย
มีเรือนน่ะแต่มันเป็นเรือนเป็นเรือนตะคอบตะแคบน้อยๆอะมีแต่เรือนพวก เมียตำรวจมันเป็นแบบเรือนอยู่ในภูอะนี่เลย
เออไฟฟ้าน่ะมี
มีบ่ใจมีอะเนาะ
มีมี
มีมีไฟฟ้าน่ะมี
โอ้
แต่ว่ามันยังแบบทุรกันดารแห้งอะนะค่ะก็สมวัดพังแล้วก็ให้แกล้ง
พากันเต็งได้ยินอยู่ใด
แกล้งคัน
เขาหนีออกน่ะเต็งได้ยินใด
ได้ได้ยินแล้วเขาก็จับเขาไปได้เขาก็เอาไปอั่นเขายิงขานี่เฮ้ยยิงขานี่เอาโอ๊ยจะบ่ได้ว่าให้เขาเจะนำทันน่ะหนีบ่รอดดอก คันพวกได้หลบหนีน่ะเขาเจ้าก็ไล่ยิงแต่ว่าเฮ้ยก็ย้านแต่ว่า
อืม เฮ็ดได้ผู้เขาถือหลายๆปีเนาะเขาคืออยู่ได้
อยู่ไปหั้นแหละ
เฮาขนาดให้เราอยู่หม้องเก่าเรายังใจสิขาด
เขาว่าบ่อยู่ก็จะได้หมู่ขังไว้
ไปบ่ได้เนาะ
คันบ่เฮ็ดผิดน่ะบ่มีผู้ <coughs> เขาก็บ่ขังแหละเนาะ
เออ มันต้องมี
มันก็มีมีแนวผิดแล้วก็มีแนว
อืม มันก็ต้องมีแนวคิด
มันจึงจะ อืม
คนละคนรวยเหรอ
คุกน่ะเขาเอาเอาสอน เห็นว่าคุกๆเขาก็สอนคนคือกัน
อืมสอนให้รู้ให้หลาบให้จำขึ้นอยู่กับว่าคนเราสิหลาบสิจำหรือบ่ก็เท่านั้น
บางเทื่อก็ อืม ได้ความรู้ออกมาอีก
อืม
ก็มี
แต่ก็ถามว่าลำบากบ่ก็ลำบากได้เนาะ
เออ มันลำบากแล้วอยู่ในคุก
อืมอยู่ในคุกมันก็บ่ตามใจแหล้ว
ครับเบิ่งเนาะ
ป๊าดโถเงียบอีหลีเนาะเงียบสงัดคักอีหลี
คันหมาหอนให้คักแล้วเนาะ
โอ้ย นอนในนอกนี่บ่แม่เฒ่าเจ้าน่ะ
อืม
บ่ได้เข้านอนในติ
อืม มัน มันร้อน มันแคบ
เตรียมสิพยายามเบ็ดล่ะ
อืม
ใส่ใส่ในนี่นะผีภาษาน่ะใส่ลงตัวนี้
มะ เจ้าบ่ย้านกบผีประสาออกมากินติ
สิเป็นหยังกบกระดูกแห้งแซ่บ
อู้ย
อ้าว
เฮาสิหากแกอย่าเว้าแนวนั้น
กระดูกเฮาเผาแล้วเพิ่นแห้ง
พอแล้วก็บ่ไหวเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย
ใครควรสาอนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อเว้าเนาะใครกลัวเฮาใครกลัวพวกกะยาเนาะชื่อแบบพวกกะยานะ
หันมาดูเจ้หนาเธอนะ อ้าวนี่งาม
FC ว่าบ่สมกันว่าซั่นพอดีแท็กไปคือหล่อแท้ซั่นบัดอันเจ้ซ้ายเพราะว่า
คือผีเนี่ยว่ามาอยู่ใกล้เสี่ยวได้นะพี่ประสา
เว้าลิ้นเด้อพี่น้อง
เฮาเล่นว่าหัวกันนะพี่น้อง
ว่าพอดีแท้ก็เจ้ซ้ายคือตูนกันแท้ซั่นพอดีแท้แล้วคือดำคือตอนี่ว่าซั่น
ขี้ลายคุณข้ามพี่น้องเอ้ยหาอยู่น้ำกันด้วยความดีด้วยความหักความแพง
อืม
แตะกี้ก็คือว่างามอยู่เนาะเฮ้ย
โอ้ยงามนะซะเด้
บัดมาอยู่นำเจ้าคือขี้ร้ายว่ะสงสัยให้เฮ็ดเวียกดูแหล้วว่าซั่น
เพิ่นสิไปใช้เพิ่นสิเริ่มไปถ่ายอันถ่ายคลิปเอาเบ็ดแล้วบ่คะ
แม่
แล้วก็ลงคลิปแล้ว
แล้วลงคลิป
อ๋อ
บักไก่ทองลงมา
ทำมาหากินก็
โอ้
มาหากินซอยกันม่วนประจังหนึ่งได้ออกมาอยู่เที่ยงหน้ากับพี่น้องเลย
มันสวัสดิ์เสวยบ่
มันสบะเสวยเงียบสงบบ่เห็นหยังบ่เห็นควันบ่ได้ยินเสียงรถลายบ่ได้ยินรถมาถังควันใส่ อืมบ่ได้ยินเสียงตู้บ่ได้ยินเสียงอ่นคิดแบบนี้นะคิดใส่เฒ่าแม่ อยากออกมาอยู่นาแต่
อืม
บ่ยืน อยากออกมาทางอยากออก แม่คันเฮาได้เถียงงามๆอยู่แน่ๆจะสิออกมาอยู่นำเฮาบ่อยู่ออก
อืมเราเพิ่นไปเชียร์ก่อนเนาะ
อืมก็แม่นก็สิออกมาอยู่พี่แหละสิมาตั้งร้านให้เพิ่นขายอยู่พี่
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยๆเลยเด้อ
ใครน่ะเฮียนแล้วน่ะ
อืม
มันบ่เข้าไผออกไผ
ออกไปออกไปเราต้อง
โอ้ย
ทำใจแล้วก็ยอมรับกับมันสิ่งนี้
ความตายนี่แค้นคอกูบัดยังเพิ่นจะตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
บ่ย
คิดใส่หมู่จังไหว้ได้
ยังบ่ยังอีก จับรถไปยังคิดอีก
เออ
จักรถสิล้มพลาดแนวใด
เออ
คิดใส่หมู่จังไหว้ว่าเอ้ยบ่ได้มีแต่กูนี่หว่า
แค้นคอกูบัดย่างยังว่าความตายนะแค้นตกตอนนี่จะสิตายยามใดหา
อืม
อืม
แม่หยางเพิ่นนี่เว้าพื้นว่าคันข้าสิตายนะ
หมู่ต่อตายซะ
งูตอดตับปะตายซ้ำแน่
โอ้ยตี
โอ้ย ตายแล้วบ่เห็นกันอยู่เมื่อวานนี่เพราะว่า
ตี ตีขาเจ้าของล้มยังตายนะมันสิตาย
อืมหน้าซุบลงขี้ต้มพอสูบ
เว้าเว้าบ่เว้าบ่เป็นตาอยากพยายามเบ็ดหางูต่อตาย
โอ้มึงเคยใส่เกือบบุดเด้อบ่มีไผ
โอ้ย
เอาอีน้องเอ้ย
เฮ้ย ใส่เกือบบุดได้คอยได้นอนเที่ยงกับลูกสองคนได้เฮ้ยถ้าจะเอาอันผัวใหม่มานอนนำก็คือสิเข้าก็คือสิย่านพี่น้องเอ้ยเที่ยงกันภาษา
เอาให้บอลยาค่ายนะอันผัวเราตายทับอีน่ะเอียนอีอ้อพะยังน้อยๆแล้วเรานะคำตะเว้นใกล้สมรูสมลาบแล้วมันแหลนโลดแหลนเขาถาดแล้วมันเห็นผอมัน
ผีน่ะ
อืม
แล่นที่ใด
หาสิไปหาอีพ่อหาสิไปหาอีพ่อพ่อมึงในซ้ายนั่นอีพ่ออยู่หันกะแล่นแหลนไปนำพอถาดบ่มีไหมา
โอ
ขำมาตะเว้นตายท้องตายใหม่ขำมาตะเว้นใกล้สิตกหลับขอบผ้ามืดสุรุ่มสุราวแลนอีกมึงสิไปซ้ายหาสิไปหาพ่อเฮาไม่ใช่พ่อมึงน่ะกะแล่นแล่นไปไปบ่เห็นไหมาคู่มือคู่มือจนเราพาลูกออกนอนหน้า
ย เออ
เลาก็จั่งมาด่าบักหยังก็บ่ได้ยั่งมึงมาเฮ็ดมายั่วลูกกูให้ลูกกูแล่นแล่นอยู่คุมื้อคุมื้อตายทำอิฐน่ะ
อ้ายเขาผู้ตายก็คิดฮอดเนาะก็มาหาแหล้วลูก
เออ มาหาลูกสาวมาในออกเมื่อหน้าบัดเพิ่นมีโทรศัพท์อันนึงเราอะ
อืม
อันค่ำมาแล้วมันเว้านำโทรศัพท์น่ะเฮากินข้าวกับนั่นนี่เด้อพ่อเด้อเฮากินแล้วข้าวนั่นน้ำห้ามเฮาก็อาบแล้วรถมือจะมาก็เว้าอีกแล้วถูบโทรศัพท์ถิ่มแล้วเงียบบัดนี้พาลูกอยู่หน้าจนเย็นจนย่างอยู่ได้ครับมาอยู่บ้าน
เออ
อืมค่ำมาแล้วมันแล่นโลดทาดน่ะส่ำนี้ไปหาน่ะแล่นไปหาพ่อ
ของถ้าถ้าแคมเรือนบ่
อืมแคมก็บ่แคมปานใดแล้วว่าไกลเติบหน่อยนึงพอดีแนมเห็นหั้นเด้
อื
หามันแนมเห็นพ่อมันค่ำมามันไปโลด
ม อือ ๆ ๆ ๆ
อย่าไปอย่าไปมันก็ไห้ไปฮอดบ่เห็นอีพ่อบ่เห็นไห้มา
อืม อือ ๆ
คำสำได้สำหนึ่งเห็นให้ลูกเห็นได้หน่อย
อืม
อ้าวพี่น้องว่าเรื่องผีพอกันคลิปหน้าจะสบายดี